สวัสดีครับผมครูไก่นะครับผมมาพบกับ วันหยุดของครูไก่ อี พี ที่สองนะครับผมมาดูกันว่าวันนี้นะครับในหนึ่งวันนี้ ผมจะไปที่ไหนแล้วไปกินอะไรกันบ้างนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วก็ ไปกันได้เลยครับผมลุย และแล้วเราก็มาถึงจุดเที่ยวที่แรกของวันนี้นะครับผมก็คือนี่เลย ที่ที่ไหน
วัดใหญ่ชัยมงคล
ใช่ครับวัดใหญ่ชัยมงคลนะเป็นจุดแรกที่ผมจะแวะไหว้พระก่อนที่จะไปกินข้าวนะครับผมงั้นเรามาดูเลยครับว่าในวัดใหญ่ชัยมงคลเนี่ย มีอะไรกันบ้างนะครับผมที่น่าสนใจเนาะมาเลย โอเคก่อนที่เราจะไปชมวันนะครับก็เราต้องมาไหว้พระก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมขอตัวไปไหว้พระก่อนเดี๋ยวจะพา เดินรอบๆวัดนะครับ หลังจากเดินเข้ามาในวัดก็ทำการไหว้พระพุทธรูปเรียบร้อยแล้วนะครับผมคราวนี้ผมจะพาไปดูนี่เลยครับผม พระเจดีย์ที่สูงที่สุดในจังหวัดอยุธยานะครับผม ก็ง่ายๆเลย สำหรับ วัดใหญ่ชัยมงคลนี้นะครับใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับผมก็คือต้องมาแวะที่วัดนี้เลยนะครับเพราะว่าเป็นวัด ซึ่งเป็นสถานที่ คือเป็นจุดแลนด์มาร์กของอยุธยาใครไปใครมาก็ต้องมากราบไหว้บูชาที่นี่นะครับผมแล้วก็มีประวัติศาสตร์ยาวนานเก่าแก่ยาวนานมากเลยนะครับผมแล้วก็วันนี้ก็คนก็เริ่มเยอะอยู่เหมือนกันเหมือนกันนะครับ แต่ส่วนมากก็จะเป็นนักท่องเที่ยวไทยนะก่อนหน้านี้ จะเยอะมากๆก็คือจะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยใช่ไหม
ใช่
อ่าตอนนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวไทยซะส่วนใหญ่นะครับ
ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูบนเจดีย์เลยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง โอเค ตอนนี้เราก็ ขึ้นมาถึงข้างบนเจดีย์แล้วนะครับผม ก็คือบนเจดีย์เนี่ยก็จะมีจุดจุดหนึ่งนะครับ ที่เป็นน่าจะเป็นบ่อน้ำเก่านะครับ ก็เดี๋ยวเรามา นี่กันแล้วกันครับ เขาเรียกอะไรเสี่ยงทาย ว่า จะโยนเหรียญ ลงหรือเปล่านะครับผม ลองดูกันโอ้แต่คนเยอะมาก เดี๋ยวรอแป๊บนึง น่าจะเป็นบ่อเก่าเนาะ บ่อศักดิ์สิทธิ์ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ไหม
เรื่องข้อมูลไม่แน่ใจนะว่าคืออะไร ถ้าเกิดผิดพลาดยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ
อ่า ใช่
แต่นักท่องเที่ยวที่ขึ้นมาข้างบนนี้ก็คือจะต้องมาหยอดเหรียญข้างหลังไหมคะ
ใช่ หยอดไม่ได้ไม่ได้หยอด
มีหย่อนลงไหม
หย่อน
ข้างหลังไหมคะ
ข้างหลัง
โอเค เดินอ้อมไปข้างหลังเลย
មានតាវាមុនតាវាលើកដៃ។
เนี่ยตอนเดิมหนึ่ง ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
อืม
เขา
เดี๋ยวดูนะ อุ้ยตายไม่เข้า
อีกรอบอีกรอบ ลองมาอีกรอบค่ะ
เอาไม่เข้าเลยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวนี้นะ
โอเค อืม
อ่าติดขอบก็เด้งเข้า โอเคไป
โอเค
เดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆข้างบนต่อ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นจุดข้างบนเจดีย์รอบๆนะครับผม ก็มีทา มีทางเดินลงมาจากที่เราขึ้นไปหยอดหยอดเหรียญเมื่อกี้นะ หยอดเหรียญเนาะ แล้วก็เดินรอบข้างบน เจดีย์นะ ก็จะเห็นวิว ด้านล่าง จะเป็นบริเวณรอบๆวัดนะครับผม ก็จะมีสวน ก็เรียกเป็นสวนหย่อมแหละมั้ง ใช่ไหมตรงนี้
ใช่ค่ะ
ก็โอ้โห อากาศเย็นดีนะครับ ซึ่งวันนี้ วันนี้ดีมากๆ เพราะว่าอะไร อ่า แดดไม่ค่อยมี เหมือนกับฝนจะตกไหม
ใช่มันฝนจะตกแต่ไม่ตก
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นกันดีกว่า โอเคครับผม หลังจากที่เราไหว้พระแล้วก็ขึ้นไปเจดีย์แล้วนะครับผม แล้วก็ไปหย่อนเหรียญเนาะ แล้วก็มีอีกหนึ่งจุดสำคัญนะครับ อีกหนึ่งจุดสำคัญนี้ก็คือ ที่ทุกคนต้องมาไหว้และสักการะนะครับ ก็คือนี่เลยครับ องค์พระนอนนะครับ ก็เป็นจุดสำคัญอีกหนึ่งจุดที่ ไม่ควรพลาดถ้าเกิดมาวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ สวยมากนะครับผม ก็ด้านหลังจะเห็นเป็นเจดีย์ที่เพิ่งขึ้นไปเมื่อกี้นะครับ ถ่ายรูป วัดนี้ถือว่ามีจุดหลาย ๆ จุดที่สามารถถ่ายรูปและสวยมาก ๆ นะครับผม โอเค ขอตัวไปไหว้ก่อนครับ โอเคมาถึง วัดที่สองที่เรามานะครับหลังจากกินข้าวอิ่มเมื่อกี้นะครับก็เป็น วัด วิหารพระ มงคลบพิตรนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งวัดนะครับนอกจากวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับก็มีวัดนี้นะครับที่คนนิยมมานะครับมา มาไหว้สักการะแล้วก็มาขอพรมาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน
นะครับหรือว่าตัวยอดโตนขุดนี้นะครับทางมูลนิธิพระ
ตอนนี้เราเข้ามาถึง ในศาลานะครับ
มงคลบพิตรได้อัญเชิญนะครับมาประดิษฐาน
พระวิหาร มงคลบพิตรนะครับผมเดี๋ยวผมจะเข้าไปไหว้สักการะแล้วก็ไปขอพร
อยู่ด้านในพระวิหารนะครับเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องที่เดินทาง มากราบนมัสการหลวงพ่อที่นะครับคอย
กับพระ ท่านนะครับตอนนี้เราก็ ได้ช้างมาแล้วนี่นี่
ให้บริการให้อยู่นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ
ช้างสองตัวนะก็จะมีช้างตัวเมีย
หรือว่าท่านใดนะครับมีความประสงค์และต้องการ
ตัวเมียปกป้องลูกกับตัวผู้นะครับเหยียบเงินเหยียบทองเนาะเดี๋ยวเราจะมา
จะใช้พระวิหารนะครับพระนะครับต้นน้ำ
ช้างสองตัวนี้มาไหว้ขอพรเนาะ
ก็จุดน้ำจะอยู่บริเวณด้านหลังพระวิหารนะครับ
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่
เดินมาด้านหน้านะครับก็จะทางก็ได้
ที่องค์พระใหญ่เนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะไป จุดธูป
หรือว่าจะเดิน
จุดเทียน
เดินทาง
ถวายดอกบัวไหว้ก่อนนะครับ
ก็จะดี
โอเค หลังจากที่เราได้ไหว้พระ พระมงคลบพิตรเรียบร้อยแล้วนะครับผมคราวนี้เราก็มาอยู่จุดใกล้ๆกันนะครับที่ ถ้าผมเชื่อได้เลยว่าถ้าเกิดเรามาอยุธยาแล้วไม่มาตรงนี้ถือว่ามาไม่ถึงแน่นอนนะครับผมก็คือวัดพระศรี สรรเพชญนี่นะครับผมหรือว่าด้านหลังผมนะครับซึ่ง วัดเนี้ย คือผมเชื่อว่าทุกคนในประเทศไทยต้องต้องรู้แหละก็คือเป็นมรดกไทยด้วยแถมยังเป็นมรดกโลกนะครับผมเชื่อว่าถ้าเกิดมานะไม่ไม่มาตรงนี้นี่ไม่ถึงแน่นอนเดี๋ยวเราจะเข้าไปเยี่ยมชมด้านในกันนะครับผมก่อนที่จะไปก็ น่าจะเสียคนละสิบบาทใช่ไหม โอเคเดี๋ยวไปซื้อตั๋วกัน ใส่ด้วย ไปครับ ได้แล้วได้แล้วแล้วก็จุดคัดกรองนะต้องมีการคัดกรองใส่มาด้วย
ตรงนู้นมีจำลองด้วยอะค่ะ ไปดู
อ่าไปดูจำลองก่อนไหม
โอเค
ก่อนที่เราจะเข้าไปทางด้านในนะครับหรือไปดูเจดีย์จริงเนาะ เรามาดูรูปแบบสันนิษฐานก่อนนะครับว่า คือปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นก็คือเป็นแบบนี้นะครับคราวนี้รูปแบบที่เขาสันนิษฐานว่าก่อนจะเป็นแบบนี้จะต้องเป็นแบบนี้ ซึ่งถ้าเกิดคนในยุคนั้นนะผมเชื่อว่าโอ้โหแบบ คงจะอลังการมากเลยครับนี่แค่รูปแบบสันนิษฐานยังรู้สึกว่าใหญ่โตมโหฬารมากเลยนะครับ นี่มาดูตรงนี้ นี่ที่คือทางที่เราจะเดินเข้าไปปะ น่าจะใช่นะ แล้วก็มีเจดีย์นะครับผมเจดีย์ทั้งสามนี่เรื่องประวัติศาสตร์นี่คือผมอ่าผมไม่ไม่ ไม่ถนัดนะครับความรู้ผมน้อยผมก็เลยแบบไม่กล้าที่จะ พูดอะไรไปนะครับเผื่ออาจจะมีความพูดไปแล้วอาจจะผิดเพี้ยนนะครับก็มันจะกลายเป็นบิดเบือนประวัติศาสตร์งั้นผมขอไม่เล่าประวัติศาสตร์เลยนะกันครับเพราะว่าถ้าเกิดใครอยากรู้เรื่องประวัติศาสตร์ก็ วัดพระศรีสรรเพชญคือเข้าไปหาอ่านได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมโดยรอบดีกว่าว่าวัดจะสวยขนาดไหนเนาะโอเค ไปด้านในกันเลยก็คือนี่จะเป็นองค์เจดีย์นะครับที่ว่าเรียงต่อกันเนาะจะมีองค์เจดีย์เหนือกับ องค์เจดีย์กลางมั้งที่สร้างขึ้นก่อนนะครับแล้วก็องค์เจดีย์ที่สามคือองค์เจดีย์ตกเนาะองค์ตกเนี่ยจะสร้างขึ้นที่หลังเนาะก็คืออย่างที่บอกไปข้างต้นเนี่ยก็คือลองไปหาศึกษาดูนะครับก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูความสวยความงามของมรดกโลกกันนะครับต้องใช้คำว่ามรดกโลกนะคือสวยมากๆดูดิ ถ้าเกิดเป็นแบบรูปภาพจำลองไม่ใช่รูปภาพจำลองอีกแบบจำลองที่เราเห็นน่ะคิดดูสิว่าจะอลังการขนาดไหนก็เหมาะสมแล้วที่จะเป็นมรดกไทยมรดกโลกของเรานะครับ โอเคครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นจุดทางด้านหลังขององค์พระเจดีย์นะครับผมทั้งสามเจดีย์เนาะซึ่งผมเชื่อ มันเป็นที่ที่ร่มเย็นสบายมาก ซึ่งผมไม่เคย เอางี้ดีกว่า คือผมอยู่ต่างจังหวัดเนาะผมจะเห็นต้นพุทราบ่อยมาก วันนี้ผมเจอต้นพุทราที่ไม่เหยียบหนามพุทราตอนเดินอ่ะ เป็นต้นพุทราที่ <laughs> รู้สึกว่าเย็นร่มรื่นมากนะครับ ด้านหลังเจดีย์นี้ก็จะเห็นแบบความสวยงามแล้วก็ประติมากรรมของยุคสมัยโบราณนะครับ ซึ่งถ้าใครชอบแบบ ของเก่าๆหรือว่าวัตถุที่มีค่านะครับ อย่างเช่นที่นี่เนาะเป็นมรดกโลกเนาะก็ให้เข้ามานะครับผมใครที่ผ่านไปผ่านมาทางอยุธยานะครับไหว้วัดใหญ่ชัยมงคลแล้วก็มาแนะนำให้มาที่นี่นะครับ ต้องมาครับถ้าไม่มาที่นี่แสดงว่ามาไม่ถึงอยุธยานะครับ ขอตัวไปเดินชมความสวยความงามของมรดกโลกก่อนนะครับ โอเค ก็สำหรับสถานที่มรดกโลกของเรานะครับผมก็ผมได้เดินดูก็ไม่ได้ทั่วหรอกนะครับแต่ว่าก็ถือว่าสวยงามอยู่ เยอะเหมือนกันนะครับผมก็ขอฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับคนที่ พา ญาติมาเที่ยวพาเพื่อนมาเที่ยวพาตัวเองมาเที่ยวพาลูกหลานมาเที่ยวนะครับก็ขออย่างเดียวว่าอย่าไปทำลายหรืออย่าไปขีดเขียนหรืออย่าไปนั่งอย่าไปป่ายปีนอะไรนะครับผมก็เก็บไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานเราดูนะครับว่ามรดกของเราเนี่ยของไทยเนี่ยตั้งแต่สมัยก่อนถึงปัจจุบันเนี่ยว่ามันสวยงามขนาดไหนแล้วก็อีกสิบปียี่สิบปีข้างหน้าก็ยังสวยงามอยู่นะครับผมก็ขอฝากไว้เท่านี้แหละครับผมถ้าไงก็ขอตัวไปสถานที่อื่นต่อนะครับ โอเคมาถึงสถานที่ที่สามนะครับหรือวัดที่สามที่ผมมาก็คือเป็นวัดหน้าพระเมรุนะครับก็ถ้ายังไงก็ขอตัวไป ไหว้สักการะก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูทางด้านในเนาะ
ปลาตะเพียนพวงละยี่สิบ
ปลาตะเพียนเอาไว้ทำอะไรคะ
เอาไปถวายหลวงพ่อได้
หลวงพ่ออะไร
พ่อพุทธนิมิตครับ
ฮะ
หลวงพ่อพุทธนิมิต
หลวงพ่อพุทธนิมิตอ๋อหลวงพ่อท่านชอบปลาตะเพียนเหรอ
ครับ ใช่ครับตะเพียนมันตะเพียนทอง
อ่ะแล้ว อ๋อแล้วหัว
ซื้อไปแล้วก็ลากลับบ้านได้
อะไรนะ
ซื้อไปถวายท่านแล้วก็ลากลับบ้านได้
ลากลับบ้านอ๋อลาปลาตะเพียนกลับบ้านใช่ไหม
ครับจะได้เป็นสิริมงคลและหลวงพ่อปลุกเสกให้
ให้หลวงพ่อปลุกเสกให้
ใช่ครับ
พวงเท่าไหร่อะคะ
พวงละอันนี้พวงละหกสิบครับแล้วก็พวงตัวเล็กยี่สิบบาท
พวง ไหนขนาดยี่สิบ
ไปขายยี่สิบอันนี้ก็
เหรอไหนขอดูยี่สิบเลยดิ เอ๊บ นี่อ่ะหลวงพ่อท่านชอบสีอะไร
แล้วแต่เลยครับ
แล้วแต่เราเลยใช่ไหม
ถ้าพี่จะได้พี่เอาสีเงินสีทองไปพี่ก็จะได้เงินได้ทอง
อ๋อจริงดิ
ครับ
งั้นเอาขอดูสีเงินสีทองหน่อย
ปูเจโชคปูเจลาบก็มี
ไหนเงินกับทองขอดูหน่อยหยิบให้หยิบให้พี่ดูหน่อยเงินกับทอง
เงินกับทอง
อ่าโอเคไหนขอดูหน่อย อันนี้ตัวละยี่สิบบาทใช่ไหม
ครับ
พอเราถวายแล้วเราก็ลากลับใช่ไหม
ครับผมจะได้เป็นสิริมงคลเอาไปแขวนประตูหน้าบ้านประตูประตูหน้าต่างก็ได้
เรา อ๋อเหรอ
ครับจะได้เงินทองเข้าบ้าน
อ๋อแล้วพอเราลาเราจะพูดว่าไงอะ
สีสังมังคลายาจามะครับ
อะไรนะครับ
เสสังมังคลายาจามะ
เสสังมังคลายาจามะ
ครับ
กี่จบ
จบเดียวครับผมไม่เป็นไร
จบเดียวโอเคหลังจากที่ผมไหว้ข้างหน้านะครับ หน้าวัดเรียบร้อยแล้วผมก็ได้ทำการเมื่อกี้ คุยกับเด็กมาเด็กขายอ่า ปลาตะเพียนเงินตะเพียนทองนะครับว่า ถ้าเกิดเรา เอามาไหว้นะครับแล้วก็ลาสามารถลาเอากลับได้นะครับเพราะว่าอะไร ปลาตะเพียนเงินตะเพียนทองใช่ไหมครับก็จะนำ เงินเข้าสู่บ้านเราเนาะมีความเชื่อกันอย่างนั้นเนาะก็เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวผมจะไปไหว้ปลาตะเพียนเงินกับตะเพียนทองนะครับผมกับพระพุทธนิมิต โอเคครับผมเดี๋ยวไปไหว้กัน องค์พระพุทธรูปเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาถวายปลาตะเพียนเงินตะเพียนทองนะครับผมแล้วก็ขอพรเนาะด้วยพานเราจะมีพานข้างๆนี้เลยเนาะ ก็ ขอตัวไปขอพรกันนะครับ โอเคตอนนี้ก็ไหว้พระขอพรอะไรเรียบร้อยก็ถือว่าจบเป็นวัดที่สามนะครับก็เดี๋ยวผม ไม่แน่ใจว่าจะต้องไป คือผมอยากอยากอยากไปนั่งช้างนะครับผมตอนนี้ เป็นเวลาสี่โมงแล้วไม่รู้ว่าสถานที่ช้างเนี่ยที่เขามีการนั่งนั่งกันที่ผ่านมาเมื่อกี้ไม่รู้ว่าปิดไปหรือยังนะครับผมก็ถ้าเกิดปิดแล้วก็จะ เดินทางกลับกรุงเทพนะครับผมแต่ถ้ายังไม่ปิดผมก็จะ ไปนั่งช้างให้ดูกันว่าจะสนุกขนาดไหนครับแต่ไม่รู้ว่าปิดหรือยังนะโอเคไปไปดูกันเลยครับ ถึงแล้วอะไรนะ
ปางช้างอยุธยา
ฟางช้างอยุธยาก็คือปิดห้าโมงซึ่งผมโชคดีมากตอนนี้สี่โมงกว่าผมจะนั่งช้าง
จะขึ้นให้ได้เลยใช่ไหม
จะขึ้นให้ได้เลยเพราะว่าอยากขึ้นช้างอ่ะ ซื้อตั๋วนะครับสองคน
ค่ะคนละหนึ่งร้อยค่ะตั๋วค่ะ
คนละหนึ่งหรอเราจะได้เราจะขึ้นช้าง ไปขึ้นช้างกัน
มาจะ
ขึ้นช้าง
ขึ้นแล้วนะคะ อ่ะถือกล้องเลยครับ
ขาขวาก้าวเหยียบ ไอ้จ้า ไปเลย นี่นะครับ ขึ้นช้างดู ดูพี่ช้าง ทำไมต้องเอ็นอย่างนั้นด้วย พี่ช้างไหวไหมพี่ช้าง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ดู Amazing มากเลยเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้ขึ้น ช้างตอนนี้เราตอนตอนนี้เราออกสู่ถนนใหญ่แล้วนะเรากำลังจะไปนู่นเลยครับบึงพระรามนะครับผมขี่พี่ช้างไปบึงพระรามตอนนี้ช้างกำลังจะชนกันแล้วนะครับผม
ทักทายเพื่อนหน่อยเร็ว อย่าชน
<laughs> โอ้ยหูหู
สนุกไหม
หูเบียดกันโอ้ยตูดเบียดกันตูดช้างเบียดกัน ช้างตัวนี้ชื่อพังจามจุรีนะครับผมนัมเบอร์ยี่สิบนะ ไม่ใช่ชื่อพี่ควานช้างนะไม่ใช่นะ นู่นที่เรากำลังจะไปเนาะโหโยกเยกมากเลยอ่ะ ก็ถ้าใคร
ชมวิว
มาเที่ยวที่อยุธยานะครับแล้วก็ไหว้พระเสร็จแล้วก่อนกลับบ้านผมแนะนำให้มาขึ้นช้างนะครับผม
ชมวิวทิวทัศน์
ใช่ครับ บึงพระราม ใช่ไหมครับ
ใช่
นี่ครับบึงพระรามนู่นเลยวิวสวยมากเนาะ
สวย
นี่เขาก็จะมาถ่ายรูปกันตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็จะถ่ายรูปกับเขามั่ง นี่พี่พังจามจุลีนะครับว่านอนสอนง่ายมากไม่ดื้อด้วยนะตัวเนี้ย แต่ก็ตกหลุมบ่อยนะโยกซ้ายโยกขวาเหมือนกับยางเหมือนกับขอบรถดุ้งอ่ะ ดึงดังดึงดังดึงดังอันนี้เราก็ไป ไปบึงพระรามมาเรียบร้อยแล้ว
จะจับเขา
ตอนนี้เรากำลังจะกลับนะครับ
จะจับเข้าไปเลย
ฮะ
เอาว่าอะไรอยู่
อันนี้ อ่า ตอนเย็นๆแล้วก็จะติดนิดนึงนะครับผม
ตบทางให้ช้าง
หลบทางให้พี่ช้างด้วยพี่ช้างกำลังจะเดินนะมาจามขอบนอีกทีนึง จาม อันนา โอเค นี่นะครับ ปิดห้าโมงเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะครับ แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับผมก็ มา ขึ้นพี่ช้างได้นะครับผม
ก็เรียกว่าก็ให้กำลังใจ
เนาะ
คนไทยก็ต้องมาช่วยกัน
อ่าคนไทยมาช่วยขี่พี่ช้างนะ ตอนนี้เราจะกระตีลังกาลงเนาะ <laughs> โอเค
เฮ้ยไม่ใช่ บ้างคะวันนี้ทริปอยุธยา
ก็สนุกมากครับผมแล้วก็ได้ทำบุญด้วยเนาะ ได้ไหว้พระด้วยแถมได้ขี่ช้างด้วยเพราะไม่เคยขี่ช้างมาก่อนเลยนะครับขึ้นช้างก่อนกลับบ้านกะว่าจะมาไม่ทันแล้วพอมาถึงประมาณสี่โมงกว่าๆเนาะ ดูดูพี่ช้างดูพี่ช้าง สำหรับคนที่มาอยุธยานะครับไหว้พระเสร็จแล้วก็แนะนำก่อนห้าโมงนะถ้าใครไหว้พระเสร็จก่อนห้าโมงก็แนะนำมาขึ้นช้างได้นะครับผม คนละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะแล้วก็นี่เลยมาให้อาหารช้างก็เมื่อกี้ให้อาหารช้างไปแล้วเนาะก็ตะกร้าละห้าสิบบาทก็ ช่วยพี่ช้างให้พี่ช้างได้กินเนาะโอเคสำหรับทริป วันหยุดของครูไก่นะครับผม อี พี สองก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้าไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ผมด้วยนะครับผมถ้าไงก็ฝากติดตาม อี พี ต่อไปนะครับว่าดูว่าวันหยุดของครูไก่จะไปที่ไหนไปกินอะไรนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามเรื่องการออกกำลังกายด้วยนะครับการกระโดดเชือกการออกกำลังกายประเภท weight training หรือ circuit training อะไรก็แล้วแต่นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวกลับกรุงเทพก่อนนะครับผมบ๊ายบาย